ผมไม่อยากให้มองว่า เรื่อง เอส เอ็ม เอส เป็นเรื่อง สาระสำคัญนะครับ อ่า เรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายนะครับอ่า ก็ถ้าถามว่าเรื่อง เอส เอ็ม เอส เป็นยังไงอ่า ผมก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็น เบอร์ที่น้องเขาเคยใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมรู้แล้วก็เข้าใจดีว่า เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การทักทายนะครับ อ่าแต่คำใน คำที่อยู่ในประโยคนั้นๆหรืออยู่ใน เอส เอ็ม เอส เนี่ย มันสามารถอาจทำให้คนเนี่ยคิด ไปได้ในหลายรูปแบบนะครับต่างคน ต่างความคิดต่างวาระต่างสถานะต่างสถานการณ์มันทำให้คำคำนี้เนี่ย สามารถ แปลความหมายไปได้ในหลายความหมายนะครับ เอ่อ ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องปกติที่ การส่ง เอส เอ็ม เอส ของคนที่รู้จักกันนะครับ หรือคนที่ เคยรู้จักกันมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของมนุษย์เป็นเรื่องของคนที่ที่ทำกันได้นะครับ ผมเอง ในบางครั้งที่ ได้เห็น น้องเขาตามสื่อตาม โฆษณาตาม อะไรต่างๆเมื่อนึกถึงก็ เอส เอ็ม เอส ไปเป็นปกติซึ่งผมก็บอกธัญญานะครับ แต่ผมเข้าใจดีนะครับในในใน เรื่องของ ธัญญา ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นั้นในวันนั้นเนี่ยธัญญาในฐานะภรรยาเนี่ยธัญญาก็คงจะต้อง โกรธเป็นธรรมดาและโมโหเป็นธรรมดานะครับ ถึงแม้ในวันนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ เป็นเบอร์ของน้องเขาก็ตามจะเป็นเบอร์ของใครก็ตามเมื่อ เอส เอ็ม เอส มาในแบบนี้ธัญญาก็คงจะต้องโมโหอันนี้ผมเข้าใจได้ดีนะครับ แต่ก็อยากจะบอก ธัญญาด้วยนะครับแล้วก็บอกทุกๆคนด้วยในที่นี้ว่า ผมเองและน้องเขาเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่เคยได้เจอกันไม่เคยได้คุยกันไม่เคยได้ พบกันหรืออะไรมีแต่เพียงก็แค่เมสเสจทักทายนานๆทีอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงของลูกผู้ชายนะครับ ด้วย ที่ผ่านมา ทุกคนเองโดยเฉพาะตัวธัญญา ตัวคนที่ใกล้ตัวผมทุกคน คงเห็นว่าผมเองเนี่ย พยายาม มากแค่ไหนที่จะทำให้ ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ให้ภรรยาธัญญาที่ผมรักมากแล้วก็ลูกสาวที่ผมรักลียา กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น มัน ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องกลับไปทำ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีหรือว่า ทำให้ครอบครัวจะต้องกลับไปนับศูนย์ใหม่มันมัน ไม่ใช่ความคิดของของผมแน่นอน ในส่วนตัวของน้องเขาเองเนี่ยผมก็เชื่อได้เลยว่า เขาเองก็ผ่านอะไรร้ายๆมาเยอะ นะครับ กว่าที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทำงานได้ตามปกติเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากแสนเข็ญ ทุกคนก็คงเห็น ก็คงไม่มีความคิดที่จะกลับมาทำอะไร ต้องเริ่มหนึ่งใหม่ศูนย์สองสามสี่ห้าจนกว่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมขอยืนยันแล้วก็ ให้ทุกคนได้ทราบให้ธัญญาได้สบายใจ ว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยที่ได้ยินมามันไม่เป็นเรื่องจริง มันเป็นเพียงแค่ การทักทายกัน ตามปกตินะครับ ในเรื่องของคลิปที่หลุดออกไป นะครับ ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันหลุดไปได้ยังไง มันมีแค่ธัญญา ส่งให้เพื่อนสนิท ส่งให้ครอบครัวที่ต่างประเทศ มันมีแค่ผม ส่งให้เพื่อนสนิท ส่งให้ครอบครัวผมเช่นเดียวกัน ส่งให้ พนักงานผม ฟังทุกๆคน ก็แค่นั้นหลุดยังไงผมไม่ทราบแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าในฐานะที่ธัญญาเป็นภรรยาเนี่ย ก็ คงจะต้องโมโหเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ ในเรื่องของคลิปเนี่ย ต้นเหตุก็คือธัญญาเนี่ยก็ได้โทรไปหาแม่คุณแม่ของน้องเขา ซึ่ง มีอยู่วันหนึ่งเมื่อเมื่อนานมาแล้วเนี่ยคุณแม่ของเขาได้ได้บอกธัญญาว่า ถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรไปปรึกษาได้ ก็ก็ธัญญาก็เลยโทรไปก็คงเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของของคลิปอันนี้นะครับ ส่วน ทางคุณแม่ของน้องเขาเอง ผมก็เข้าใจว่า ตัวคุณแม่เขาคงรู้ว่าน้องเขาเนี่ย ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับผมทั้งสิ้น แต่พอได้มาเจอเรื่องแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะ ตกใจ โมโห และก็คงต้องปกป้อง ลูกสาวในฐานะที่เขาเป็นแม่เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ไม่อยากให้เอาเรื่อง เหล่านี้มาเป็น ปัญหาให้ครอบครัวผมเองจะต้องมีปัญหาอีก ครอบครัวน้องเขาจะต้องมีปัญหาผมผมไม่ไม่ไม่ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมเองเนี่ยเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เรื่องราวต่างๆนานามัน เกิดขึ้นมาให้ธัญญาต้องทะเลาะกับ แม่น้องเขาหรือน้องเขาหลายๆคนทำให้ธัญญาเองก็เสียชื่อเสียงไป ทางเขาก็เสียไป ผมเองก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ เป็นข่าว คราวที่ น่าเบื่อหน่าย ที่ ยืดยาว มากๆจนผมเองเห็นข่าวตัวเองผมยังไม่ดูไม่อ่านไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ผม ขออยากให้เรื่องเหล่านี้ มันยุติ ด้วยคำพูดของผมที่ผมเป็นลูกผู้ชายเนี่ยถ้าคุณมารอฟังผมเนี่ย คุณต้องเชื่อผมและให้เกียรติผมว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเรื่องจริง ครับ ว่าผมยืนยันว่าผมกับน้องเขาเนี่ย ไม่มีอะไรไม่เคยเจอกันไม่เคย พบกันไม่เคยอะไรครับ และ จากนี้ไปผมก็ยืนยันว่า ผมจะต้องทำครอบครัวที่ผมรัก มากๆภรรยาที่ผมรักลูกที่ผมรักเนี่ยกลับมา ให้อยู่ด้วยกันให้ดีเหมือนเดิมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ส่วนน้องเขาก็ปล่อยให้เขาทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวตามที่เขาต้องเป็น ครับผมขออยาก จบสิ้นแบบยุติข่าวเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยในวันนี้ครับแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคือ ผมต้องขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักข่าวทุกๆคนนะครับ สื่อทุกสื่อ พิธีกรรายการข่าวทีวีหรือบันเทิงก็แล้วแต่ ที่ ได้รอที่จะให้โอกาสผมได้มาพูดวันนี้โดยที่ไม่มีการลงข่าวหรือว่าอะไรที่ตัดสินผม ไปลงข่าวก่อนเลยอันนี้ผมต้อง ขอบคุณจากใจจริงๆครับแล้วก็จากนี้ไปผมก็จะต้องเดินหน้าทำครอบครัวผมให้ดีเหมือนเดิมนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะพูด
พี่ธัญญามีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
เอ่อ ก็ คือ จะพูดยังไงดีคือเรื่องทั้งหมดมัน คือพี่เป๊กก็พูดไปหมดแล้วนะคะคือก็อยากจะฝากไว้ละกันถึง ถึงน้องคนนั้นว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาสองปีกว่าจะสามปีเนี่ยเรา ทุกข์ทรมานกันหมดทุกฝ่ายนะคะ แล้ว ขณะนี้เนี่ยเรากำลังให้ให้โอกาส คือพี่เป๊กขอโอกาส จากที่เราตัดสินใจว่าเราหย่าแน่นอนเนี่ย ในเมื่อในเมื่อพี่เป๊กคือพร้อมที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งแล้วลูกเราก็โตขึ้นทุกวัน เราก็เลยคิดว่าเราเราก็ควรที่จะให้โอกาสเขาเพื่อเพื่อครอบครัวของเราแล้วก็เพื่อลูกของเรา ก็อยากจะฝากขอร้องน้องนิดนึงนะคะในเรื่องของการส่งข้อความ คิดถึงสามีเราเนี่ยมัน มันก็ยากที่จะเข้าใจแต่ในเมื่อ พี่เป๊กยืนยันว่าไม่มีอะไรเราก็โอเคก็จะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ แล้วสำหรับกรณีที่เกิดการ คุยกันในลักษณะที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กับตัวคุณแม่เนี่ย ก็อยากจะบอกว่าเราแค่จะโทรไปแล้วบอกว่าน้องเขามีการติดต่อมานะเพราะว่าคุณแม่เคยบอกไว้ว่าถ้าถ้ามีการติดต่อแบบนี้ให้ให้บอกคุณแม่ แม่จะจัดการทุกอย่างเองเราก็รู้สึก อืมเราอยากจะโทรไปบอกเขาไม่งั้นมัน มันค้างคาใจค่ะมันเหมือนแบบ เราจะดำเนินชีวิตครอบครัวต่อไปยังไงเพราะว่าในเมื่อเราไม่มั่นใจในเรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาเกือบสามปีเนี่ยมันมันทุกข์ทรมานอ่ะคุณก็ทุกข์ทรมานครอบครัวเราครอบครัวคุณทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการส่งข้อความหรือการโทรมาเนี่ยจะอนาคตอีก สองสาม ปีหรือ หรืออาจจะอีกแค่ปีหรือหกเดือนอะไรก็แล้วแต่ คือขอให้มันให้เรามั่นใจว่า ในความสัมพันธ์นั้นไม่มีอะไรเชิงชู้สาวกันอีกแล้ว
คือ
แค่จะโอเคค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่บอกให้ธัญญาฟังตรงนี้ได้เลยว่ายืนยัน ด้วยลูกผู้ชายเลยว่า เรื่องเหล่านั้นคงเป็นคงไม่มีเหมือนที่อธิบายไปทั้งหมดว่า
คงคงไม่มีหรือไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีคือ เดี๋ยวทักสิลืมเลย คง
ขออนุญาตถามค่ะน้องเขาส่งข้อความทักทายมาบ่อยไหมคะพี่เป๊ก
ก็ ผมก็ส่งไปบ้างเดือนครั้งหนึ่งสองสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งเมื่อเวลาที่ผมเห็น สื่อหรือเห็นอะไรที่ทำให้มัน ต้องนึกถึงคนที่เคยรู้จักหรือว่าคนที่รู้จักผมก็ เอส เอ็ม เอส ไปเป็นปกติหรือในอนาคตอย่างที่ธัญญาพูดถ้าผมได้เจอน้องเขา ผมก็คงต้องทัก ส่งเมสเสจไปตามปกติที่แบบไม่มีอะไรในฉันเรื่องแบบนั้นมันคงเป็นเรื่องปกติมากครับ
ก็จะส่งไปก็
ต่อไปนี้ก็จะไม่ส่งแล้วใช่ไหมคะพี่เป๊ก
หลังหลังจาก เป๊กเพื่อความสบายใจเปลี่ยนเบอร์ไหมคะ
ต่อไปนี้
ผมไม่เปลี่ยนครับ
ต่อไปนี้ยังจะพูดคุย
คุณไม่ต้องถามหรอกผมพูดไปหมดแล้วนะคือไม่ต้องมาขยันขย้อยผมถามว่าต้องส่งหรือไม่ส่ง ผมพูดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วคุณก็รู้ดีคนเป็นคนน่ะ คุณลองคิดดูถึงตัวคุณเองสิถ้าคุณรู้จักใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวคุณจะทำยังไงความเป็นเพื่อนคุณไม่มีเหรอ ความเป็นพี่เป็นน้องคุณทำไม่ได้เหรอ นอกเหนือจากฉันที่ธัญญาพูดเมื่อกี้ ผมยืนยันครับ แล้วก็ ตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี กับครอบครัวด้วยครับ
สิ่งสำคัญตอนนี้คือลียาค่ะณตอนนี้คือดูแลน้องกันยังไงอย่างอย่างดูแลหรือว่า
ต้องครับต้อง ต้องครับ ก็ดูแลอยู่ทั้งคู่ครับก็คือ ดูแลกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าลียาก็ติดเป๊กมาก
ครับแต่ก็ติดแม่มากกว่า
แต่ถ้าไม่มีพี่ย่าก็เขาก็ติดพี่เป๊กมาก
อืมก็แปลว่าตอนนี้ก็คือ โฟกัสอยู่สิ่งเดียวก็คือตัวน้องเนาะพี่เป๊กเนาะพี่ธัญญา
อันนี้แน่นอนโฟกัสคือลียาก็โตขึ้นทุกวันสามขวบแล้วคือเริ่มรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างผม
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตผมเองผมไม่อยากให้ลูกมีปัญหาหรือไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ตัวผมด้วย
ค่ะ
นะครับผมต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวผมสมบูรณ์
อืม
ธัญญาเราเริ่มมี
สิ่งทุกอย่าง
อืม
อยากกลับมาใช้ชีวิต สามีภรรยา ร่วมบ้านกัน
คือจริงๆมันก็ใช้อยู่แล้วครับสามีภรรยาเนี่ย
ค่ะ
แยกบ้านกันนอนแยกบ้านกันอยู่มันก็แค่แยกบ้านกันนอนอ่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยจากที่เรา เราคือตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเราจบใช่ไหมคะแต่ในเมื่อพอมันมีโอกาสที่ได้กลับมา เอ่อ พยายามที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่ายังไปต่างประเทศทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมีปัญหาเรื่องลียาก็คุยกันตลอดอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อมันก็เหมือนมันดีขึ้นคือเราก็รู้สึกสบายใจรู้สึกแบบ เออพี่เป๊กเขาก็พยายามจริงๆนะคะ แต่ว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ทำให้เราแบบ เฟลเหมือนกันแล้วก็ เราก็เหมือนเราก็ไม่ไว้ใจอ่ะมัน
คือ ก็ก็เนี่ยที่พูดไปเนี่ยก็แบบอยากให้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรมันเป็นเมสเสจที่
อืม
ทักทายกันอะไรกันแค่นั้น อย่างที่พูดไปทั้งหมด
คือคือแค่เชื่อว่าถ้าเป็นภรรยาหรือเป็นเป็นเป็นครอบครัวเป็นแม่ของลูกเนี่ย ถ้าเกิดมันมีใครคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตเรามีมีปัญหาเคยมีปัญหามาก่อน แล้วเวลามันยังเพิ่งผ่านมาไม่นานแล้วเราเจอเจอข้อความแบบ miss you นะอะไรอย่างเงี้ยมันมันยากที่เข้าใจยากที่จะเข้าใจแต่ว่า เราพยายามที่จะเข้าใจ
อือฮึ
พอหลังจากที่เราได้รับการยืนยัน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าจะบอกว่าวินาทีแรกที่เราเห็นเนี่ยมันคือแบบ จบละ
อ่าฮะ
คือไม่เอาละ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวันเวลามันผ่านไปเราก็ใจเย็นลง
อืม
แล้วพอเราได้คุยกันมันก็แบบ อืม
อืม
โอเคเราก็ก็จะเข้าใจแบบนั้น
อือฮึ
สิ่งสำคัญคือวันนี้ธัญญาเชื่อ
เนาะ
ครับก็ผมยืนยันด้วย
อืม
ความที่เป็นลูกผู้ชายของผมเนี่ย พูดไปเดี๋ยวก็โดนด่าคือ มันไม่มีอะไรอย่างที่คนอื่นเขาคิดหรอกครับ
ค่ะ